สวัสดีค่ะ วันนี้อุแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอดแคสต์ที่จะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับเพื่อนๆที่รักการตีแบดนะคะ วันนี้เนี่ยอุจะขออนุญาตมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะคะในการตีแบด คือ เทคนิคของการตีโดนลูกแบดง่ายๆค่ะ เพื่อนๆทำเพียงแค่สองเทคนิคเท่านั้นนะคะ หนึ่ง อุเชื่อเหลือเกินว่าในการตีโดนลูกแบดเนี่ย ยังไงเนี่ยทุกคนต้องคิดว่าโอ้โหตียังไงก็ตีไม่โดนยากเสียเหลือเกินใช่ไหมคะ อ่ะอุจะมาช่วยทันทีเลยค่ะถ้าเพื่อนๆหนึ่ง อุบอกนะ ใช้ตา กับสอง ใช้การจับไม้ สองอย่างค่ะแค่นี้เองเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถตีโดนลูกแบดแล้วค่ะ ขยายความต่อใช้ตาคือยังไงคะโอเคค่ะ <coughs> ไม้แบดของเราเนี่ยจะมีเอ็นใช่ไหมคะถูกไหม ลูกแบดของเราเนี่ยจะมีขนลูกแบดและมีตูดลูกแบด การที่ลูกแบดจะ ไปได้ตีแล้วไปได้ไกลเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะเพื่อนๆก็ต้องเอ็นไม้แบดกระทบกับตูดลูกแบดถูกไหมคะ ดังนั้น สายตาของเราเนี่ยมองอย่างเดียวเลยค่ะ มองตูดลูกแบด ทำยังไงก็ได้ให้เอ็นของเราโดนตูดลูกแบด อย่างแรกนะคะเพิ่มเติมเทคนิคให้ค่ะถ้าอยากให้ลูกแบดพุ่งมากที่สุดในโลกนะคะ <coughs> เพื่อนๆดูดีๆนะ มองตูดลูกแบดให้กระทบกับตรงกลางของเอ็นของไม้แบดให้ได้ อย่างแรกนะคะโอเค อย่างที่สอง คือการจับไม้แบด มีคนบอกหลายเรื่องหลายราวมากโอเคจับ V shape หรือจับอะไรก็ตาม อ่าได้หมดนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะบอกเนี่ยคืองี้ เพื่อนๆจับไม้ยังไงก็ได้ค่ะ ให้หน้าไม้ของเพื่อนๆแบน ฟังค่ะนะคะแบนที่สุดเพราะการแบนที่สุดเนี่ยจะทำให้มีพื้นที่ในการตีลูกแบดเนี่ยได้ง่าย แล้วเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเอาแล้วถามอูต่อว่าโอ้แล้วจับยังไงอะแบนๆน่ะโอเค ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆนะ กำไม้แบดที่ ด้ามปลายเลยค่ะอย่างเบาๆเทคนิคก็คือเพื่อนๆสังเกตนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะถ้าอยากให้ไม้แบดเพื่อนๆแบนเพื่อนๆเอาสันข้างนิ้วชี้นะคะสันข้างนิ้วชี้ไปชิดกับสันข้างของด้ามไม้แบตได้เลยค่ะหลังจากนั้นนิ้วทั้งห้านิ้วไม่ว่าจะเป็นนิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยนะคะกำไม้แบตเบาๆสรุปถ้าเอาสันข้างนิ้วชี้เข้าข้างด้ามไม้จับได้เนี่ย เพื่อนๆจะสามารถทำไม้แบน โอเค สรุปนะคะ หนึ่ง การตีลูกแบดโดนง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆดูตูดลูกแบด และต้องให้ตูดลูกแบดเนี่ยโดนกลางไม้แบดถูกไหมคะ สอง จับไม้แบดให้แบนๆโดยใช้นิ้วชี้ข้างๆ วางไว้ที่ข้างด้ามไม้นะคะ และนิ้วที่เหลือ support เบาๆ ไม้แบดก็จะแบน สาม อุแถมให้ในการตีลูกแบดให้ไปนะคะ เพื่อนๆแค่โยกข้อศอกจากข้างหลัง และไปข้างหน้าแค่นี้แหละค่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถตีแบดได้อย่างง่ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่ตีโฟร์แฮนด์นะคะ ก็คือตีหน้ามือ โอเคไหม ลองกดฟังซ้ำไปซ้ำมานะคะ และดูเทคนิคและลองเอาไปทำดูค่ะ โอเค วันนี้อุขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มารับฟัง อุแบดมินตันฟันทุกเทคนิคนะคะ เดี๋ยวคราวหน้า มีเทคนิคดีๆยังไง เดี๋ยวอุจะมาแชร์และมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ โอเค บ๊ายบาย